สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง การให้น้ำเห็ดก้อนยาวนะครับมื้อนี้ก็หิมะตกครับ นี่ก็เป็นฟาร์มนะครับ หิมะตกก็หนาวอยู่ครับ นี่ก็เดี๋ยวเบิ่งพามาเบิ่งการให้น้ำเห็ดก้อนยาวครับ นะครับ นี่ก็เป็นเห่านะครับ เห็ดก้อนยาว หลังจากที่เราเก็บเห็ดหมดแล้วครับ เก็บเห็ดหมดแล้วเราก็ปล่อยปล่อยก้อนไว้ ทิ้งระยะไว้ประมาณจัก ยี่สิบมื้อครับ ปล่อยพักพักก้อนเห็ดไว้ครับ นี่ก็เป็นการให้น้ำเทื่อที่สองครับนี่ หลังจากที่เราเปิดก้อนก้อนใหม่แล้ว ให้น้ำเทื่อที่สอง นี่เห็ดมันยังออกอยู่ครับ แต่ คือมันน้ำมันเริ่มหมดแล้วครับ ก้อนมันเบาแล้วเราให้น้ำครับ มาเบิ่งครับ ใส่เครื่องแบบนี้เลยครับ เอาเข้าครับแค่สี่ก้อนครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้ครับ เวลาเราเปิดน้ำเบิ่งครับ มันจะเป็นแบบ มีรูข้างในอะ นะครับ น้ำมันจะพุ่งออกเลยครับ นะครับ หนักนะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องแบบนี้ก็ สบายครับบ่บ่ต้อง บ่ต้องได้เสียบ เป็นบางบางบางฟาร์มก็เป็นการเสียบเอานะครับ เสียบ เป็นสายยางมาเสียบเอาครับ นะครับ หลังจากให้น้ำแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เห็ดก็เริ่มออก ออกดอกน้อยมาอีก เราก็ต้องมา มาแต่งเห็ด ตอนนี้มันหน้าหนาวครับ หน้าหนาว เราต้องเปิด เปิดไอ้ความอุ่นใส่นะครับ นี่ครับ หน้าหนาวก็เปิดความอุ่น หน้าร้อนก็เปิดแอร์ครับ นี่นะครับ เราก็ต้อง และให้น้ำข้างบนก็เป็นสปริงเกอร์ครับ ก่อนเฮ็ด เราให้น้ำ เราให้น้ำเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำสปริงเกอร์ข้างบนนะครับ สองมือครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ